สวัสดีครับ ถ้าถามถึงเรื่องชีวิตของเด็กมหาวิทยาลัยเป็นยังไงนั่นเหรอครับ ชีวิตมหาลัยก็อย่างแรก คุณต้องมีสังคม สังคมก็คือกลุ่มเพื่อน แล้วสังคมของคุณเนี่ย จะบ่งบอกว่าคุณเป็นคนแบบไหน มนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมครับ เราควรจะมีเพื่อน มันส่วนน้อยมากครับที่จะมีอยู่ด้วยตัวคนเดียวตามลำพัง อย่างที่สอง คุณต้องใช้ชีวิตคนเดียวให้เป็น ไม่ว่าจะล้างถ้วย เก็บกวาดห้อง คุณต้องทำมันให้เป็น แล้วคุณจะใช้ชีวิตมหาลัยได้อย่างง่ายดาย
안녕하세요 저는ซิโก้입니다 คุณเคยเป็นคนที่ติดซีรีส์เกาหลีแบบสุดๆไหม ผมเนี่ยบอกเลยว่าติดหนักมาก ถ้าแค่ดูซีรีส์ทำไมจะต้องหลงขนาดนั้น ก็เพราะว่าผมนั้นรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นพระเอกในซีรีส์เกาหลีในทุกๆเรื่อง เพราะว่าทุกครั้งที่กดดูเนี่ย ผมก็ไม่พลาดที่จะจินตนาการตัวเองเป็นพระเอกหล่อๆในซีรีส์ที่ได้คู่กับนางเอกสวยๆ อย่างเรื่องบอสที่รัก หรือเลขาคิม แบบนั้นผมก็ดูดีได้นะ ไม่ว่าจะเป็นลุคสปอร์ตที่ดูใส่แล้วหล่อเท่
Wow.
จะเป็นลุคที่ดูคุณชายหน่อย หรือจะเป็นลุคเสื้อไหมพรมที่ให้ feel พระเอกอบอุ่น หรือว่าจะเป็นลุคพี่พระเอกที่ให้ความสบายๆชิลๆ ก่อนจะออกจากห้องผมมักจะแต่งตัวจัดเต็มแบบนี้อยู่ทุกครั้งเลย ให้เหมือนกำลังว่าถ่ายซีรีส์อยู่ นั่นแหละ ถึงแม้จะดูเพี้ยนๆไปบ้าง แต่มันก็ทำให้ผมมั่นใจในการแต่งตัว รู้สึกเหมือนมีพลังบางอย่างที่ทำให้เราเชื่อมั่นในตนเองในทุกๆวัน
สำหรับผม แว่นตาก็เหมือนเพื่อนสนิท ช่วยให้เห็นทุกอย่างชัดเจน แต่ก็มีวันที่มันเกะกะ หรือทำให้ชีวิตไม่ง่าย ส่วนคอนแทคเลนส์ก็เหมือนเพื่อนที่มอบความมั่นใจให้เรา แม้ต้องคอยดูแลและระวังให้ดี แต่มันทำให้ชีวิตดูคล่องตัวขึ้น ส่วนจะเลือกแว่นตาหรือคอนแทคเลนส์ก็แล้วแต่แอคทิวิตี้ในวันนั้นๆ
สำหรับเรา มังงะคือสิ่งที่ทำให้เราหายเครียดและหนีจากความวุ่นวายได้สักพัก เราชอบอ่านมังงะมาก เพราะนอกจากจะมีเรื่องราวที่น่าติดตามแล้ว ลายเส้นของตัวละครบางตัวยังทำให้เรารู้สึกผูกพันกับตัวละคร และทำให้เราเติบโตไปกับการเปลี่ยนแปลงลายเส้นของนักวาด แต่สิ่งที่ทำให้เราสับสนหรือทำให้คนทั่วไปไม่ชอบ เป็นเพราะว่ามังงะส่วนใหญ่อ่านแตกต่างจากหนังสือทั่วไป เพราะว่ามังงะส่วนใหญ่มักจะอ่านจากด้านซ้ายของหนังสือไปด้านขวาของหนังสือ ถึงตอนอ่านอะหน้าเราจะนิ่งแบบเนี้ย แต่จริงๆอะมันสนุกมากเลยนะ แต่เราก็คิดว่าการอ่านมังงะมันไม่ใช่เรื่องไร้สาระ แต่ว่ามันเป็นความชอบส่วนบุคคล เราก็เลยสามารถใช้เวลาทั้งวันเพื่ออ่านมังงะได้โดยที่ไม่เบื่อ เรียกได้ว่าอ่านจนเป็นงานอดิเรกได้เลย ส่วนภารกิจของเราน่าจะเป็นอะไรง่ายๆ อย่างเช่นการอ่านมังงะให้จบสักเล่มภายใน1วันมั้ง
นี่ ร้านเสื้อผ้ามือสอง
เราชอบซื้อเสื้อผ้ามือสองก็เพราะว่ามันถูก ดีไซน์เสื้อผ้าไม่ซ้ำใคร เพราะว่ามีตัวเดียวในร้าน ชอบเอามา mix and match กับเสื้อผ้าในตู้ด้วย ทำให้เสื้อผ้าเราเก๋มากขึ้น แต่ว่าไม่ชอบก็เพราะว่าบางทีอ่ะบางร้านนะเขาก็เอาไปวางกองไว้ที่พื้น มันก็จะมีฝุ่นเหม็นอับ แต่ว่าเราส่วนใหญ่เราก็ไม่ค่อยไปคุ้ยไปดูสักเท่าไหร่ เราจะดูที่เขาแขวนไว้
เรามองว่าเสื้อผ้าก็คือแฟชั่น ผู้ชายจะใส่กระโปรงหรือว่าผู้หญิงจะใส่กางเกงก็ได้ เราไม่ต้องสนใจหรอกว่าคนอื่นจะมองเราว่าเป็นยังไง เราแค่สนใจว่าเราซื้อมาแล้วแล้วเราใส่แล้วเรามั่นใจก็พอ
สวัสดีครับ ผมบูม และนี่คือสิ่งที่ผมน่าจะชอบที่สุดในตอนนี้แล้วล่ะครับ อันที่จริงน่าจะเพราะอยู่กับมันมาตั้งแต่เด็กด้วยแหละครับ เพราะที่ว่าอยู่กับมันมาตั้งแต่เด็กด้วยแหละครับ ก็เลยอาจจะแบบชอบไปโดยปริยาย เรื่องที่ไม่ชอบเกี่ยวกับมันก็อาจจะเป็นด้วยความที่สายขึ้นสนิมบ่อย ก็อาจจะต้องเปลี่ยนบ่อยด้วยละมั้งครับ ด้วยความที่เป็นเครื่องดนตรีอะครับ อาจจะใช้เวลากับมันเยอะหน่อย เพื่อที่จะเล่นเพลงที่เราอยากเล่นได้ด้วยครับ คือผมมองว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตไปแล้วครับ คือวันไหนที่ไม่ได้จับอาจจะรู้สึกแบบแปลกๆหรืออะไรขาดหายไปบ้างครับ ไม่เคยเสียดายสักครั้งเลยครับที่ได้รู้จักมัน
สวัสดีครับ ผมไนท์ครับ ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบใช้ชีวิตตอนกลางคืนครับ นอนกลางวัน ครับ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าชอบเล่นเกมมาก ค่อนข้างติดเลยก็ว่าได้ครับ แบบ ตื่นเช้ามาหรือตื่นเย็นมาเนี่ยผมก็เอาเลย ลุกมาเปิดคอมเล่นเลยครับ เกมส่วนใหญ่ที่ผมเล่นก็จะเป็นเกมแบบแข่งรถอะไรงี้ ผมชอบเกมแข่งรถมากนะครับ มีหงุดหงิดบ้างอะไรบ้างครับ พอหลังจากหงุดหงิดเกมแล้วในคอมแล้วผมก็มาเล่นเกมมือถือครับ ผมสามารถเล่นได้ทุกที่จริงๆนะครับ นี่ครับ นี่ แล้วผมก็จะมีโรคอีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนชอบเรียกว่าโรค hyper นะครับนี่ครับ แค่ขาโต๊ะไม่ตรงผมต้องมาขยับอะไรอย่างนี้ หรือพวกของที่มันขัดตา ผมก็ต้องจัดระเบียบให้มันดีนะครับ
ความตาย คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ชอบ และยากที่จะยอมรับมัน โลกใบนี้ไม่ได้ใจดีกับเราเสมอไป เพราะความตาย คือสิ่งที่เราทุกคนไม่สามารถคาดเดาได้ ว่าใครจะตาย หรือไม่ตาย มนุษย์ไม่สามารถรับรู้ได้ ว่ายมทูตจะมาเคาะประตูเราเมื่อไหร่ ผมไม่กลัวที่จะตาย ผมคิดว่าการตายคือข้อบังคับของโลก ที่ทำให้สักครั้งหนึ่งในชีวิตคนเราต้องตาย ถึงแม้ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบก็ตาม แต่ถ้าเลือกได้ ผมยังไม่พร้อมที่จะตายตอนนี้ เพราะผม ไม่ชอบความตาย
สวัสดีครับ ผมบาสนะครับ ถ้าพูดถึงไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของผม สิ่งที่ผมชอบทำก็คือ เล่นกีตาร์ครับ ว่างๆผมก็นั่งศึกษาการเล่นกีตาร์จาก YouTube ง่ายๆ ผมว่าเราพักเล่นกีตาร์กันดีกว่าครับ แต่ถ้าพูดถึงมุมมองการใช้ชีวิตในสังคมของผม บางทีการใช้ชีวิตคนเดียวออกไปไหนมาไหนคนเดียว มันก็สะดวกดีนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการออกไปไหนมาไหนคนเดียว ไม่ต้องรอให้ใครไปเป็นเพื่อน นั่งเสพบรรยากาศธรรมชาติคนเดียว ทบทวนเกี่ยวกับตัวเอง หรือการออกไปกินข้าวคนเดียว ถึงผมจะคิดว่าการใช้ชีวิตคนเดียวมันคล่องตัวแค่ไหน แต่การได้มีเพื่อนเข้ามาในชีวิต มันก็ไม่ได้แย่นะครับ
ไอ้บาสมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป นั่นก็คือ การแต่งตัว ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องแฟชั่นหรือสิ่งสวมใส่ แต่ยังสะท้อนตัวตนและทัศนคติของเราที่จะสื่อให้กับคนรอบข้างอีกด้วย การแต่งตัวก็สะท้อนถึงทัศนคติและบุคลิกของเราได้เหมือนกัน บางคนอาจจะแต่งตัวให้ดูเท่หรือมั่นใจ บางคนอาจจะแต่งตัวแบบเรียบง่ายไม่หวือหวา แต่สิ่งสำคัญคือเราแต่งตัวเพื่อให้ตัวเองรู้สึกดี สำหรับผมก็ต้องเช็คตัวเองก่อนออกไปข้างนอก ว่าวันนี้เราจะแต่งตัวแบบไหนถึงจะเข้า เพราะมันมีหลายแนวมากครับ มีหลายแนวหลายสไตล์ เราก็ต้องเลือกคัดสรรก่อน แต่เราก็ต้องดูสถานที่และกาลเทศะด้วยครับ ว่าเราสมควรแต่งแบบไหน สุดท้ายการแต่งตัวไม่ใช่แค่เรื่องแฟชั่น แต่มันคือการแสดงออกถึงตัวตนและความรู้สึกของเรา